โอ้ เนื้อแตกแล้วครับผม อุ้ย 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 อิหยังเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นบ่ อุ้ย นี่ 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 เห็นคันเบ็ดลุงนาบ่ ลุงนาปักไว้ฝั่งขวา หลังนั้นฝั่งซ้าย มันข้ามมาอยู่ฝั่งซ้าย โอ้ อุ้ย เด้งไง เด้งไง อุ้ย ปลาหยังเนี่ย อุ้ย ปลากดก็ขึ้นนาเหรอ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม <laughs> ลุงนาพามาปักเบ็ดอีกเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ลืม ก็มาปักทุ่งนาแถวบ้านครับผม พอดีเหยื่อมันเหลือเนาะ ปลาเข้าครับพี่น้อง ลุงนาปัก นี่ครับผม เหยื่อลูกอ๊อด มีลูกอ๊อดมีอยู่ ก็เลยเอามาปักครับผม นี่ครับ ฮ่องน้ำไหล นี่ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้สักหลังหนึ่งครับผม ฝั่งนี้เนาะ ปลา น้ำมันท่วมคันนาเนาะ ปลาน่าจะแล่นขึ้นแล่นลงครับพี่น้อง ก็มันอยู่ว่างๆครับผมเนาะ ก็มาถ่ายพอได้ลุ้นครับผม บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ หมายใกล้บ้าน ถึงจะเป็นหมายเก่า แต่ละมื้อมันก็บ่คือกันดอกครับผม บางมื้อมันอาจจะหมาน บางมื้ออาจจะบ่หมาน มันบ่แน่นอน เดี๋ยวเฮาก็มาลองลุ้นมาลุ้นนำกันเบิ่งว่า มื้อนี้ผลงานจะเป็นจั่งใดครับผม โอเค เดี๋ยวลุ้นนำกัน ไป เดี๋ยวลุงนาสิปักให้เบิดครับผม เหยื่อลูกอ๊อด ตอนนี้เฮามีแหล่งแล้ว เฮาก็พอได้มีเหยื่อได้ปักเบ็ดให้เบิ่งได้ชมกันครับผมพี่น้อง โอเค เดี๋ยวลุงนาจะปักขึ้นไปทางพู้น ทางกอกล้วยพู้นนำ ไป ต่อครับผมพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อครับท่านผู้ชม ลุงนาปักมาคลองปูนนี่แหละครับผม คลองส่งน้ำจากที่บ่มีน้ำเนาะ ฝนตก 2-3 คืนติดๆกัน ตอนนี้น้ำขาวเลยครับผม ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม วิวสวยๆพี่น้อง บ้านนอกบ้านนอกครับ เห็นคลองนี่ก็อาจ ท่านผู้ชมและบางคนอาจจะนึกออกแล้วเนาะว่าอยู่จุดใด ลุงนายังบ่บอกดอกเด้อ ตะเว็นสิตกดินแล้ว สิค่ำแล้วครับพี่น้อง ไป ลุ้นนำกันครับผม ว่าจะมีโตให้เฮาเห็นหรือเปล่า ติดตามเด้อพี่น้อง ครับท่านผู้ชม คิดว่าสิบ่มียุงเนาะ อยู่บ้าน นั่งอยู่บ้าน ลมออกสบายๆ 2 ทุ่มครึ่งกว่าแล้ว เดี๋ยวเฮาไปยามเบ็ดกันครับผม ผลงานจะเป็นจั่งใดครับผม หมายนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นปลากันครับผม โอ้ โอ้ หลังนี้ตี อุ้ย มีอาการ ท่านผู้ชมเห็นบ่ นั่น นั่น โอ้โห คันเด้ง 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ นั่น อุ้ย ปลาเข็งใหญ่ครับผม แต้มแรกเฮาพี่น้อง เอาละพี่น้อง เฮาบ่แห้วแล้วครับผม มาละหนึ่งแต้ม เหยื่อลูกฮวกเฮา ลูกฮวกหรือลูกอ๊อดครับผม อ่ะ หนึ่งแต้มครับ ใส่เหยื่อต่อ ไปลุ้นต่อครับผม หลังฮ่องน้ำนี่เป็นจั่งใด โอ้ มีตัวอยู่พี่น้องเห็นบ่ ตีหอยเลย เนี่ย เอา ใส่เหยื่อใหม่ครับผม โอ้ นี่ก็มีตีครับผม มีโตขึ้นมาเลยนะพี่น้อง ลุงนาก็เห็นน้ำใสๆ เนาะ เอาแต่ใส่เหยื่อครับผม ลุ้นกันครับ เราจะเจอปลาค่อใหญ่บ่มื้อนี้ โอ้ ปลานิลเต็มเลยครับผม น้ำแห้ง โอ้ หลังนี้ก็ตี เห็นบ่ ปลาน้อยเต็ม มีปลาน้อยก็ต้องมีปลาใหญ่ละพี่น้อง เห็นยุงบ่ กัดแขนลุงนา ปาโธ่พี่น้อง เบิ่งลูกคอกลูกนี่ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง บักหลายเลยเห็นบ่ เบิ่ง ถี่ยิบเลยครับผม เอา ปีหน้าเฮาก็มีปลากินต่อครับผม เนี่ย หลังนี้ตีไหม โอ้ ยังอยู่ครับผม ไปต่อลุ้นนำกันครับผม ลุ้นนำกันพี่น้อง เฮ้ย ท่านผู้ชม โอ้ หลังนี้หมูบ หลังนี้หมูบครับผม ไอ้เยอะ โอ้ย คือหมูบนิ่งไทยล่ะ บ่อยู่ครับผม ใส่เหยื่อใหม่ครับพี่น้อง มีโตอยู่ เฮาก็ดีใจแล้วครับผม ขอให้หมูบเนาะ โอเค นี่แหละครับผม หากินกับธรรมชาติเนาะ ได้เห็นหมูบส่ำนี้ คันเบ็ดหมูบเฮาก็ดีใจพี่น้อง ได้ลุ้นครับผม เอาใส่เหยื่อต่อ ไปหาไปต่อครับผม ลุ้นกันพี่น้อง นี่ยังอยู่ ข้างหน้าเขาเจ้าก็ตัดหญ้าดีจัง โอ้ หลังนี้มีโตขึ้นมากินครับผมพี่น้อง เห็นบ่ เหยื่อหล่อน ลุงนามาแล้ว เห็นบ่ มันมีปลาน้อยอะ มันต้องมีปลาใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง ให้สังเกตเด้อครับเด้อ หม่องใดที่มีปลาน้อยอะ ต้องมีปลาใหญ่แน่นอน ไปครับผม ลุ้นนำกันต่อพี่น้อง ฮ่องน้ำนี่เป็นจั่งใด โอ้ ตีอยู่ครับผม น้าใส่เหยื่อ โอ้โห หลังนี้ หลังนี้ก็ตอด เหยื่อหายครับผม ใส่เหยื่อต่อ โอ้โห ท่านผู้ชม เห็นดึงต่อหน้าต่อตาเลยหลังนี้ เด้งอยู่ <laughs> มันข้างล่างมีปลานิล มีปลาหยังเต็มเลย เมื่อกี้ก็ดึงเด้งเด้งลงไปอยู่ อันจะใส่เหยื่อต่อครับผม โอ้ ท่านผู้ชม <laughs> หลังนี้ตีแบบ เห็นปะ เอาใส่เหยื่อต่อครับผม ฮ่องน้ำนี่ล่ะ พุ่นตีเหยื่อลุงนาขึ้นคันเบ็ดขึ้นไปห้อยเทิงป่าข้าวพุ่น มีโตอยู่ครับผม เต่าน้อยพี่น้อง ไป เอ้ย เขาฮ้องเต่าหยังเนี่ย สารวัตรเลิมนี่เอาไปแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ตลาดนัดพุ่นแล้ว แต่ลุงนาก็ปล่อยมันไปเนาะ สารวัตรเลิมเขาเอาเบิดทุกอย่าง ไปลูกไป ลงไป ไปละ ไปลุ้นสองหลังนี้ดิพี่น้อง ยุงก็หลาย บ่ได้ทายากันยุงมา นี่แหละ มันบ่ได้ตั้งใจนะ นี่ก็อยู่ครับผม หลังนั้นก็อยู่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกจุดหนึ่งกัน มีตีบ่ โอ้ ตีอยู่ครับผม ปลาซิวก็หลาย เริ่มมาห่มมุงมาอีกแล้วเฮา เนี่ย นี่ยังอยู่ โอ้ ปลาซิวเต็มพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่ตัวสวยๆเลยครับผม เหยื่อให้สบายดี หลังนี้ยังอยู่ ไปต่อ มีหมูบ่ เฮามาลุ้นคลองปูนดิพี่น้อง อุ้ย เหยื่อหล่อนครับผม มีโตกิน เอา พอมีแฮงแล้วครับผม โอ้ ว่ามีกินเนาะ ไปต่อครับผม โอ้ นี่มีกะตีครับผม ในห้องเหมืองนี่ นี่ วิ่งหน้ากะตีครับผม มีโตพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวลุงนาใส่เหยื่อใหม่ เอาละ มีลุ้น มีลุ้นเฮา ยังบ่ฮู้ว่าโตใหญ่โตน้อย ลุ้นกันครับผม ผลงานเฮายังบ่เจออีกต่ออีกเลย อุ้ย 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 อิหยังเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นบ่ อุ้ย นี่ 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 เห็นคันเบ็ดลุงนาบ่ ลุงนาปักไว้ฝั่งขวา หลังนั้นฝั่งซ้าย มันข้ามมาอยู่ฝั่งซ้าย เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย นี่ครับผม มาพี้ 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 อยู่พี้ ลุ้นนำกันครับผม อุ้ย มีติ่ง มีติ่ง มีติ่งอยู่ครับผม อู้ ท่านผู้ชม อู้ อยู่ใดแล้ว อยู่ใดแล้ว อยู่แล้ว อู้ อู้ แฮงแท้ล่ะพี่น้อง ค่อยๆขึ้นครับผม นี่มาแล้ว มาแล้ว แต้มสวยๆ เฮาเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวมันสิหลุด เอาพี่น้องเดี๋ยวใส่เหยื่อต่อครับผม ลุงนามาแล้วส่องไฟมา คันเบ็ดลุงนาหายไปหลังหนึ่ง ลุยต่อพี่น้อง นี่หลังนี้ก็อยู่ หลังนี่ล่ะ ฟังคล้อง ก็อยู่ครับผม กดลงไปอย่างน้อย ไปต่อครับผมพี่น้อง โอ้ท่านผู้ชม มองห้องน้ำนี่ ปลากระโดดเต็มเลยเห็นปะบ่ได้เอามุงมาไปต่อครับ หลังนี้เฮาเป็นยังไง โอ้ เนี่ยคือสบายดีแท้ ลืมต่อครับผม หลังนี้ตีมีโตขึ้นมากินอยู่ครับผม ก็ได้ดีใจพี่น้อง หลังนี้ล่ะ ห้องเหมือง เบ็ดลุงหน้า เนี่ยอยู่นี่หลังนึง โอ้หลังนี้ก็ตีเดี๋ยวลุงหน้าใส่เงียต่อ เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ย ลุงว่าปักเลยมานี่หลังนึง นี่ไหมนี่ไหม โอ้ อุ้ย เด้งไงเด้งไง ได้ผลครับผมพี่น้อง มองนี่ลุงหน้า ปักมา จุดสุดท้ายแล้วครับผม ตาแดงๆครับผม ขึ้นขึ้นขึ้นพี่น้อง บักไงครับผมตาแดงๆพี่น้อง ตัดเหยื่อมันก่อนครับผม อันดับแรก มันสิโดนมือ โอ้อ้วนดีอยู่ครับผม แต้มครับ ใส่เข้าไปเฮา เดี๋ยวใส่เหยื่อต่อครับผม เอาไปลุ้นในบิงหน้านี่จุดนี้กันครับผม ผลงานจะเป็นอย่างไร เหยื่อเขายังอยู่เลยครับผม ยุงกระดาษบนเลยครับผม กัดหัวกัด ข้าง กัดมันไปเลยเปื่อย นี่ก็อยู่ นี่เหยื่อเขาก็อยู่ นี่ไปเขาขามไปย่างฟังคุณครับผม เอาย่างกลับมา เหยื่อหลังนี้ยังอยู่ ครับ ท่านผู้ชม เอาพยายามรอบนี้กันเนาะ ได้มา3แต้มครับผม ปลาหมอปลาเข็งตัวหนึ่งปลาข้อตัวหนึ่งปลากดตัวหนึ่งครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ลุงหน้าก็อยากให้ติดทุกหลังแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ยุงก็กัดคิ้วกัดหู บ่ได้ทายาเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันตอนเช้าครับผม ไป บ๊ายบายพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ครับ ฝนลงเม็ดละ ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง เช้านี้อากาศดีๆ ครับผม เย็นสบาย แต่ฝั่งตะเวนออกนี่ฟ้ามืด ก้อนเมฆตั้งเขามาตึบเลย ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นยามเบ็ดนำกันครับผม เช้านี้ผลงานจะเป็นจั่งใดเนาะ หาอยู่หากินกับธรรมชาติครับพี่น้อง ไปครับผม พอได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เราไปลุ้นนำกัน ฝั่งตะเวนออกพี่น้อง ก้อนเมฆเต็มเลยครับผม น่าจะครึ้มอีกเนาะมื้อนี้เนาะ โอเคครับผม ไป เราไปยามกันต่อ โอ้ หลังนี้ห้องน้ำนี่ก็ตีอยู่ครับผมพี่น้อง บ่อยู่ ไป ลุ้นกันต่อครับผม มีตัวตีครับผม ลมเหมือนลมหนาวเลยพี่น้อง ชิวๆ มาเย็นๆ ครับผม เบิ่งหลังนี้ดิ ห้องน้ำนี่ มีหมูบ ทรงหมูบครับผมพี่น้อง ทรงหมูบ บ่อยู่พี่น้อง มีโตนะ ฮอยพันครับผม พี่น้อง อุ้ย หลังนี้มีอาการครับผม เห็นบ่ พันหญ้า พันหญ้า นี่ไหม โอ้ ลุ้นนำกันครับผม อุ้ย นั่น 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 น่าว่าแล้ว ปลามันขึ้นน้ำอีหลี ฝนมันตกเนาะ ลุ้นนำกันครับผม โอ้ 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 แฮงดีจัง ขึ้นครับผม เนื้อ แต้มแรกเฮาพี่น้อง เช้านี้ครับ หนึ่งแต้มครับผม ไปลุ้นต่อครับผมพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้มีอาการครับผม หลังซ้ายมือ ซ้ายมือก็มีอาการพี่น้อง เห็นไหม เอา เอา เอาแล้วครับผม นั่น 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 เอาพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผม โอ้ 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 แฮงดีจัง โอ้ เป็นไงครับผม เป็นไงพี่น้อง โอ้ย ลมเย็นจัง ซ่าๆ พี่น้อง นะ อีกแต้มครับผม หลังนี้บ่เอาครับ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ นี่ก็ตีพี่น้อง นี่ข้าวนาปีพี่น้อง ลุ้นตรงจุดนี้ วิ่งหน้าวิ่งนี่ครับผม หลังนี้แย้มอยู่ครับผม นี่หาอยู่หากินกับธรรมชาติพี่น้อง ของอยู่ในน้ำครับผม เบื้องหลังนี้เหมือนทรงมีหมูๆ ครับผม เจ้าของนาเพิ่นมา ทรงหมูๆ พี่น้อง เป็นจั่งใด ไม่ใหญ่ ปลารุ่นใหม่ คันเปียกๆ ครับพี่น้อง อุ้ย อยู่ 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 อุ้ย ปลาหยังเนี่ย อุ้ย ปลากดก็ขึ้นนาเหรอ ท่านผู้ชมเห็นปะ อุ้ย อุ้ย อียะ อุ้ย ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา อุ้ย กดไง นึกว่าปลากดจะบ่ขึ้นนาพี่น้อง อีเยอะ ตัวสวยเลยครับผม กดเหลืองเฮา ตักเหยื่อก่อนครับพี่น้อง ท่านผู้ชม ลุงนาบ่คิดว่า ปกติบ่ค่อยได้เจอครับผม ปลากดในไฮ่นา อีกแต้มพี่น้อง ไปต่อเฮา เสียงปลาหุบในนาอยู่ครับผม หลังนี้ห้องน้ำ บ่เอาเลยครับผม มาเก็บครับ ย่างมา หลังนี้ทรงหมู่ๆ คุณน่ะ ฮอยพันพี่น้อง มีโตครับผม โอ้ หลังนี้ นี่ก็พันครับผมพี่น้อง นะ มีโตอยู่ครับผม ลุยกันต่อครับผม เฮ้ย ลุงนามาแล้ว คันเบ็ดลุงนาหายไปไหน โอ้ พันขนาดนี้พี่น้อง โอ้ มีปลาไหลอะพี่น้อง ปลาพันจั่งซี้น่าจะเป็นปลาไหลนะ ลุงนาว่า บ่อยู่ครับผม เออ พี่น้อง มีฮอยคนมาลง มีฮอยตีนบ่ใส่รองเท้า ทางนี้เฮาสิได้ปลาบ่ เนาะ เบ็ดเฮา นี่ เฮาย่างบ่ใส่รองเท้าครับผม นะ สิได้โตดี บ่มีดอก คันมีคนมาส่องปลา ไปพี่น้อง เฮาข้ามไปเบิ่งทางพุ้นกัน ทางนี้ก็ตีครับผม ฝั่งนี้ตีครับผม มีเหยื่ออยู่เลยครับในฮ่องเหมือง ฮะ ลุ้นต่อครับผมพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็ตีครับผม เก็บพี่น้อง ท่านผู้ชม ลุงนาเห็นฮู น่าจะเป็นฮูปลาไหลป่ะ เอาเบ็ดหย่อนไว้ นี่ ลองเบิ่งครับผม สายอาการจะเป็นจั่งใด อ่ะ เดี๋ยวเฮาปล่อยไว้ทิ้งไว้ก่อน เฮาไปเก็บเบ็ดกันต่อ นี่มีแค่เจ้ามาดักหนูครับผม ทิ้งเลยมั้งนี่ เบิ่งทรง พุ้นน่ะอีกสองอัน สามอัน บ่วงดักหนู วิ่งหน้านี่ น่ามีโตขึ้นครับผม เพราะตรงนี้ก็เป็นสระพุ้นนะ ว้าว หลังเนี่ย นี่ก็บ่เอาพี่น้องเนี่ย เหมาะนะครับผมนี่ นี่ลูกอ๊อดเขายังอยู่เลยครับผม เก็บครับพี่น้อง ในฮ่องเหมืองนี่ครับผม หลังนี้เมื่อคืนได้ปลากดใหญ่ไปโตหนึ่ง บ่เอาครับผม เก็บพี่น้อง ครับพี่น้อง เช้านี้เฮาก็ได้มาสามแต้มอีกแล้ว ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลากดตัวหนึ่ง ปลาหมอ ปลาสะเด็ดตัวหนึ่งครับผม เมื่อคืนเฮาก็ได้คือกันครับผม ปลาค่อ ปลากด ปลาหมอ ได้ทั้งเบิดหกแต้มครับผม <laughs> หาอยู่หากินเนาะ กันไปครับผม พอได้กับข้าว บ่ต้องไปซื้อเขากินเนาะ กินปลาดีครับผม บ่มีไขมันพี่น้อง เดี๋ยวลุงนากลับไปบ้าน สิไปเฮ็ดกับข้าวกิน มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูปลากดครับผม ไปเบิ่งว่ามื้อนี้ลุงนาสิมีเมนูหยังสู่กินครับผม ไป เดี๋ยวเฮากลับบ้าน ติดตามครับผม พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิต้มยำปลากดปลาหมอเนาะ แล้วก็นี่เครื่องครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียมเนาะ ไป น้ำเดือดแล้วเอาเครื่องใส่หม้อครับผม ใส่เครื่องไปเลย ใส่เครื่องหลายๆ แซ่บหลายพี่น้อง นี่ มื้อนี้ลุงนาเฮ็ดสดครับผม เดี๋ยวค่อยโรยพริกป่นเนาะพี่น้อง รอน้ำเดือดครับผม ลุงนาปรุงเครื่องไปแล้วนะครับนะ น้ำปลา ผงชูรส ผงนัว เกลือหน่อยหนึ่ง น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งครับผม อยู่บ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่อยใส่ปลาครับผม น้ำเดือดแฮงแล้วพี่น้อง ใส่ปลาเข้าไปเลยครับผม ใส่แล้วปิดฝาครับผม จะฟ้าวไปคนมันเด้อครับพี่น้อง โอ้ น้ำเขาเดือดแฮงแล้วพี่น้อง สุกแล้วมั้งปลา ปลากดกับปลาหมอ ค่อนข้างจะสุกยากนิดนึงครับผม โอ้ เนื้อแตกแล้วครับผม ต้นหอมผักชีใส่เข้าไปครับผม ตามด้วยใบกะเพรา เป็นอันเสร็จ เป็นอันเสร็จพิธีครับผมพี่น้อง ไป พร้อมเสิร์ฟครับ พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วเฮา นี่ไง หอม ปลากดเฮา พร้อมเสิร์ฟ บีบบักนาวใส่เข้าไปเลย จวดเลย เปรี้ยวๆ ครับผม รสชาติ สเต็ปคนขี้เมาทำ เหยาะข้าวคั่ว เหยาะพริกป่นไปครับ พอละ เดี๋ยวสิสำลัก ต้มปลาเฮา ปลากดกับปลาหมอ น้ำพริกครับผม นี่ผักลุงนา ชอบกินผักดิบครับผม มีกระเจี๊ยบ มีมะระ มะเขือ ไอ้นี่มัน แตงครับผม กินกับน้ำแจ่วเฮา ร่างกายแข็งแรงครับผม มาพี่น้อง มากินนำข้าวนำกันครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับผม ลุงนาชอบเปรี้ยวๆ ครับผม ว่าไงลูก มากินตรงนี้มา เร็ว มาเร็ว มา ซดน้ำก็มีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เยี่ยมเยี่ยม เห็นบ่ ว่าแล้วพริกป่นมันจะขึ้นจมูกครับผม เนื้อปลากดครับพี่น้อง แจ่วเฮา เพกา ลิ้นฟ้าครับผม แซ่บแฮง ไข่ปลากดครับผม เบิดแต่แมงแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ปลากดนี่ สุดยอดอีหลี แจ่วครับ อยู่บ้านก็กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็ลูกก็บ่อยู่ ลูกสาวก็อยู่มหาลัย ลูกชายก็ไปอยู่กับแม่เขา ลุงนาก็เลยได้อยู่ผู้เดียวครับผม บ่เป็นหยัง อยู่ได้ครับผมเนาะ สู้ลุยครับผม ต้มยำนี่ใส่ใบกะเพราครับผม มันจะหอม มาแข่งใหญ่เฮา สดน้ำครับพี่น้อง เนื้อปลาเข็ง มันก็หอมไปอีกแบบหนึ่งครับผม ละ ลุงนาขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุก ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปลุงนา ผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ ถ้าชอบคลิปแนวหาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ลุงนาสิขออนุญาตกินข้าวต่อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับผม คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนที่เฮงรวยๆกับผม มากินข้าวกับลุงนาต่อแซ่บๆครับพี่น้อง ไข่ปลากด กับกระเทียมกลีบใหญ่ หอม